ของชาวไทยขอเทิดไว้เหนือเกศา เคียงคู่พระจักราเสริมสร้างนคราให้เกรียงไกล เป็นบุญพระศกแท้พระมิ่งแม่ประทานให้ ศิลปาชีพที่บางไทรขจรกระจายทั่วพารา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พนักงาน กลุ่มบริษัทมินิแบร์มิซูมิ ประเทศไทย ขออัญเชิญพระไตรรัตน์คุ้มฉัตรแก้ว ให้คลาดแคล้วปราศจากทุกข์สุขสดใส ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์ที่ไกล บันดาลให้แม่ฟ้าไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิพนธ์ นนธิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขตหนึ่ง พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง